กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงกะพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปหาสาวแพงเนาะแม่ห้างลูกสาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่บ่เตียงซื้อ <coughs> โทรศัพท์ไปให้ลาวรอบก่อนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีทั้งยายปองคนเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะให้เอาเข้าไปให้ลาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่า เราบ่สบายเนาะพี่น้อง เพิ่นอาจจะติดต่อกันเรียบร้อยแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนน่ะเพิ่นอยากติดต่อลาวแต่ว่าสาวแพงนี่บ่มีโทรศัพท์บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อโทรศัพท์ให้ก็เลย เพิ่นอาจจะคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจึงฮู้ว่าสาวแพงบ่สบายพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่า สาวแพง บ่สบายอีหลีบ่หรือจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็ได้มาฮอดเฮือนลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยได้ขึ้นไปเบิ่งไปชม นำกันเนาะ ว่า เราสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดี สบายดีแม่สบายดีเอ้ยโดย ใช้อ้ายเพิ่นใส่น้อ
อยู่ใน
โดยเพิ่นเป็นจั่งใดไข้แน่บ่
ย่างได้ไปได้ได้
โอ้ โดยเอ้า
เปิ้นเอ้ย
ดีดีดีแล้วซะพี่น้องเอ้ย ไอ้ล่ะเอาขนมนี่เอา โดย
นกมือนะแม่
เอามือดูหาทุยาดู
ยาดู
อืม เพิ่นย่างได้แล้วว่าซั่นเนาะ
ย่างได้แล้วมื้อนี้ลงตาราง
โอ้เอาหมอมาจะใช้รักษาคือว่าใคร
กินหักไม้
โอ
ไม่
้
กินหักไม้แล้วก็กินเทิงโฮมหมอกมีฮอดกองขี้ตะไคร้ผู้อยู่ในผู้บ้านนี่หั่น
เออคักๆๆๆอ๋อ
ตะกี้หันโวยเงินคำก็บ่มีแล้วก็เบิ่งกัน
ซักยาได้
เป็นน้ำเงินน้ำคำนี่แหละตะกี้ก็บ่ได้ก็เนาะ
แม่นไปนำเงินนำคำปัวก็แล้วมาใช้แน่แล้ว
อ๋อ อืม
ปัวหมดมือเฮาว่าปัว
โดยอาโดย
แล้วก็เอากองขี้ตะไคร้เข้าไปต้มหมดมือ
โดย
เว้น
อา
ทำเพิ่นอยู่ไผแล้วหั่นนี่ค่อยว่าไผแน่เกลี้ยงแน่
โดยโดยเออๆๆอา
เอาขึ้นได้อันนอนเอา
บ่มีดอกหมดไอ้นี่บ่มี
มันลงได้ขนาดอารมณ์
บ่มีหมดมึงยังนั่งบ่เอ้า
นั่ง
อืม อืม
หมดได้ครบหมด
โดยอา สบายดีอ้ายโดย
สวัสดีเพิ่นลูก
โดยเป็นจั่งใดไข้อยู่เนาะ
ใครอยู่
อื
ใครแล้วว่าย่างลงตารางได้แต่เก่าบ่เคย
ม อืม
ตอนได้
ลงได้จักเทื่อ
นั่นนะ
อย่างก็ตารางนะเขานี่เป็นอย่างไปตาราง
อื มย่างลงตะลุ่มตะล่างได้เลย
แม่นความ
โอ
ย่างเช้าย่างลง้ตาราง
จักอยากจาน้ำแด
โดยซักยานำพร้อมบ่
ชักยา ชักยาแหละ
แม่น
บำรุงเลือด
อ๋อ
บำรุงเลือดบ่
ไม่มาเฮิงเลยบอกที่หนึ่งจับที่หนึ่งเด้อ
อื
มื้ออื่นนี่แหละ
ม
เบ็ดแล้วมา
วันพุธบ่ วันที่13คือว่าเพิ่นสิมาอีก
ใช่ไหม
เป็นจะมาอื่นกับ
โดย
สัก
มาอื่น
แต่ว่าอันเจ็บปวดนั่นก็ลดลงอยู่บ่
เลือดมันจาง จะปวดมันก็
บ่ได้ยินปานใดกัเชียงห้อง
ชอบมือกับบริค้างเลย
อ
ก็เชียงก็บ่ได้ห้อง
ื
คือว่า
หนัก
ม
ใครแน่แล้วคือใครแน่
หน่วงคือแต่เก่าหั่นนะ
โดย
ก็เราไปนอนไปคืนก็คืนเหนือได้น้อนนั่นเหมือนนอน
โอ ยแต่เก่า
ใครอยู่หน้าเราก็เกลี้ยงอยู่เนาะเออๆๆเออๆๆใครแน่อยู่พี่
จังว่าเจ้าเบิ่งเอานั่นแหละข้อยว่าเกี้ยงแน่ข้อยว่า
ตาเรื่องโลดเนาะ
น้องเอ้ย อืมมาแต่ก่อนนี่เหลืองๆเนาะ
เรื่อง
รู้นั่นมัน
อืมเป็นนำบ่มีเงินมีคำนี่แหละบ่ได้ก็เนาะโอ
เลือดจะทาง
โดยบ่มีเงินมีคำ
แม่น
้
แม่นความ
นี่แหละ
ถ้าฉินก็อย่างนะมั้ง
เนาะ
มีเงินบ่มีคำ
โด
เงินก็มันหายาก
ย
คิดสิปัวก็บ่มี
ของมือนี่ คือว่าไปเอาวาดก็ชิมแล้วหัวหมอเขาก็ตั้งใจ
อืม
โอ้ยไปเอาหวานเพิ่นบ่มีเงินให้เพิ่นก็เอาเท่านึงเพิ่นก็บ่ให้แล้วเนาะ
อืม แม่นแม่น
แม่นความ
นี่มาหาเลยวันนี้แหละ
เพราะว่ามีผู้ใหญ่หลายคนอยู่แนะนำมาที่ว่าต้มแล้วก็ห่มตลอดหั้นนะนั่งข้าง
นั่นแหละ
นั่นแหละค้างไฟแหละ
ห่มน่ะ
ค้าง
อืม
ค้างแล้วก็ทรมานเลย
ไผมัน
อืมแม่นๆเออ
คือมันมีแม่ครบเฮ้า เฮ้าก็ทรมานเลยแหละ
มันจังเก่ง
เอาคืองอ
อืม
ได้แต่ล่างน้ำอุ่นเนาะ
ให้เชื้อมันตายเพิ่นว่าเออ
ล่างน้ำห้อนน้ำห้อนห่ม
แม่นๆ
น้ำห้อนล่างคือว่าแบบเลือดออกง่ายเลยก็คือเราลด
อื
ใช้น้ำเย็นเนี่ยโอ้ก็น้ำก็ได้ขึ้นแล้ว
ม
ใช้น้ำมันอุ่นห้อนอะไรก็บ่ได้กัน
อืม
ปิ้งตายกันเลย
โดยโดย
ลงหน้าลงหน้าที่ห้อนได้ก็ยังมีเลย
โดย
ที่เห็นอย่างปฏิกา
กันห้อนแห้งไง
อืม
อย่างปรับเริ่มปลุกอย่างปรับเริ่มปลุก
เช่นด
คานอันนะบ่ได้
อืม
ีๆคานเช่นเนาะ
ย่างนะมีแต่คานอย่างเดียว
ค่าเนาะ
อืม
มันแบบว่าคนแบบมันเลือดจางหรอวินหัววินหางเลยเนาะ
โอ้เลือดมันออกหลายแล้ว
แม่นๆๆ
เลือดออกหลายแล้ว
นั่งยืนวินหัว คุบมาห้องแล้วยืนกลมอะไรกัน
โดยเลือดมันจะขาดเลือดนำแน่แหละเนาะ
เขาเลือดเอาของมือเนาะ
เอือดออกคู่มือตอนนั้นฮะ
มันเอาเหนียวยังออกมันออกบดเอากันเหนียวเลย
แต่ เดี๋ยวนี้ก็ออกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
ก็ออกธรรมดาไปทางเหนียวออก
คือตะกี้
แบบก็ได้ว่าบ่เหนียวบ่ว่าเหนียวไปแล้วเหนียวนะ
อื
พออดว่านั่งเฮิงไปเหนียวเนี่ยออก
ม
แล้วท่านกับท่านเลยปองหาหามเหนียวหาไปแล้วยาวเลยมานอน
อ๋อ
ก็เป็นละโลกยังจะมานอนนั่งมันเหนียว
บ่ฮู้มือหักเหี่ยวนะ
งดเจียว
โดย
แต่มือมาจะเป็นยังคือมันเป็นยังไง
มือใครๆได้ลูกเอ้ยมือ
ถามคอยว่ากู
ชอบกับมืออะไรแค่ไหนแค่นั้น
ถามว่าคอยเป็นพี่ช้างตั้งแต่คอยเหี่ยวชบนอนจักแล้วขอจักน้ำเจ้า
แม่กันเป็นใจนำ เขาแม่กับใจยังไปกับ
คือทำบ่มือจะเหี่ยว
ลูกหายหายน้ำ
อื
<laughs>
มๆๆ
ในไข้แน่แล้วช่องมือมัน
ถึงว่าแต่หมดครบ หมดได้หน่อยครบมันจักได้ลูก หาบ่เห็นโตมัน
อื ม
แล้วบ่นอนบ่แป้งยายีนั่นแหละ
โดย
ถึงแป้งกับแพ้แป้งอีกบัดนี้โอ้ย
ที่เป็นบำกำ
ชอยเนาะ
แป้แป้งกา
เวร
อืม
แป้งก็
ข้างขึ้นแจ้ง
กระแพ้แป้งมื้อนั้นน่ะค้างเบิดคืน คืนนี่คือบ่ได้ยินค้างสองคืนเลย
คือมันเป็นแป้งถือบ่ได้เลยแป้ง เป็นว่าคือคนแข่งคนคาคนไข่ พิษอีมันอะคือเป็นปักไข่ปักคาบัน
โด
ทรมานแล้วจะอยู่ไม่ได้แล้วบัดนี้อุกอ่าง
ย
น้ำช้างคันมาทางน้ำช้างพัด
ใส่ได้สบาย
อิ่วน้ำมดมือผู้นี้พัดอาบน้ำมดมือมดคืน
ใช้น้ำลายลีนี่
อืม เพิ่นทางใดบ่นะเราเห็น
ทรมาน
แป้ง
ว่าทาง
ล้อมบาง
โดย
โอ
ทางใหม่ก็แมน
อันนั้นแหละ
นั่นแหละบัดนี้
โอ้ใหม่ก็แมน
เงินที่ลูกมาช่วยให้แล้ว
้
ดีเลย
ฉันก็บ่มีฉันก็บ่มี
โดย เท่าไรอันนั้นทางใดน่ะ
หมดเลยเงินลูกมาช่วยแต่มันหลัง 7,000ชุดก้อนนั้น
อื ม
พอล้านหนึ่งก็ได้ปะ
ลูกมาช่วย ชื่อยากินนี่แหละกับใครแน่
โด
ชูบน้ำก็ออกหมดมือผู้นี้ไปใช้น้ำหมดมือหมด
ย โอ
คนเขาแบ้บ
พี่น้อง
คืน
ใช้จ้างจ้างหมู่ขู่
นี่เนาะ
ล่าง
เนาะมาหาจ้างหมู่มือชิบสะพัดอีจ้างหมู่อีให้
อิว
ถ้าบ่จ้างก็ไม่พี่ให้ได้
โดย
อิวมันผืด
อุกอ่างแล้วก็
อิวบ่ได้ลูกหลานก็อิวบ่ได้
อื ม
คือเขาแบบใช้ไม่ได้ใช้ตั้งแต่ก็
โอ้
แล้วก็
เงินน่ะบัด
มาใช้ได้
จำเป็น
ตะกี้บ่ได้มีเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ย
บ่มีบ่มี
จ้างหมู่อยู่นั่น
แล้วก็เลยสั่งน้ำเจาะน้ำบาดาล
คันพวกลูกหลานมาช่วยนี่ก็
โอ
ทรมานอยู่นี่แล้
้
ว
โดย คันมันลำบากก็นอนบ่ได้ตามสบายเจ้าโลดตามบ่เป็นหยัง
นอนเหรอ
เออตามสบายเจ้าโลด มันอยู่ยาก
นอนอยู่ คันมันลำบากแฮง
อ่าง มันเป็นตัวคือผียังโปกจกนั่นนะโปกนั่นตัว นั่นขาโผก มันนั่งยากนะ
โดย กับมันมีผู้ใหญ่เพิ่นฝากถามมาคือกันแหละหั่น ผู้แม่น้อยอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหล้วเพิ่นว่า คือเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นติดต่อหมอทางฝั่งไทยให้ได้นี่ แบบอันเพิ่น
ชาถูกแล้วให้ได้นะกว่า
สิข้ามไปรักษาอยู่บ่
ไปบ่
งอไปเลยไปโตเอง คนฉลาดยังคืองอเลย
ถาม ผู้อ้ายเพิ่นนั่นแหละ
ไปสักคืองอเลยเขา
นั่นน่ะ
ลำบากตัวเองไปแหละ
นั่งบ่ได้
อื
ไปก็ได้ต้องคานอย่าง
ม
ไปเหี่ยวก็ทรมานเนี่ยว่าจะ
เดียว
หากแต่ว่ามันก็ต้องแล่นเอกสารนี่ก็หลายเติบอยู่นะก็
อายเขามัน นั่นแหละมันจะอะไรเนี่ยละนั่นแหละ
พาสปอร์ตเจ้าก็มีอยู่บ่
มาชวน
บ่มี
บ่มีซ้ำ
มีแบบมีเหรอมันอยู่บอกยัง
ยังเลย
อ๋
โอ้ยมันก็เบิดอายุแล้ว
ตายจะ
อ
แต่หึงเลย
หึงแหละลูกเอ้ย
โอ้จะ 5ปี 6 ปีตายเนาะแค่5
วัดสปอร์ตมันก็ได้
ปีไปสปอร์ตเนาะ
อืมอืม
อืมมันจะ10 กว่าปีอ่ะ มันตายละ
10 กว่าปีเลยเรามานี่
อืม
อืม
เลย
ก็ต้องได้ต่ออีกฐานั้นเนาะ
ต่อหาพันอีกไว้แล้ว
อื ม
ไว้แหละ
หาปัวธรรมดาทางบ้านเมืองเฮานี่แหละ
ปัวตะบ้านตะเมืองนี่แหละโอ้ไปก็
มีแต่ว่า
คันว่าไปก็สิทรมาน
พันเอ็นมาพันในจัว
นี่เขา
โอ
จัวโฮโล
รอพังเขาก็ว่าเจ้าเขาทุกคน
้
อืม
พันเราคือส่งชิ้นไปใช้ครับว่า เพิ่นว่าบ่ให้ใช้ชงเอาคือบ่ใช้ชงว่าค่อยก็มีแบบ
อ้าว
ไปยังไปโลกห้องไตแบบเบิ่งดูแบบโลที่ก็ลูกขี่มาก็เลยอยู่
อืม อืม
อุ้ยค่อยเป็นหยังอ้าววันนี้ไปพันมัน เขาคิดว่าเช่าบ่พันกันจะหน่อยได้เด้
โด ย
เช้าว่า
มันว่าพันสิเช้าบ
อื
จมมา
่
ม
เกินแจ้ง
มันว่า
คิดเลย
เช้านี่ก็
ไม่ใช่ก็เป็นไปแต่เช้า
แปลว่าเลขแล้วว่าว่ะ
บ่ได้กินหยัง
แม่เดา
อืม
กินได้บ่ชื่อชิ้นมากินอย่างเดียววันนี้ ชิ้นควายหมูชิ้นควายยังบ่ได้นี่ชิ้นควายอ้าวมึงเบิ่งวันนี้วะ งัวคลำคลำทุกอย่าง
โดยโดย
เขาว่าตายโชนนะตายคลำน่ากว่าจอยลองแก
อืม อืมกินได้แต่ชิ้นควาย
พลังเลย
กินได้แต่เชียง
เนาะ
ผักหญ้าก็เขาให้บ่ให้กินหลายธรรมดา
ควย
อ๋อที่เจ้าอันว่าอาการทรุดลงว่าหั้นน่ะคือมันการรักษาบ่ต่อเนื่องบ่
บัว ก็บ่
ต่อเนื่อง
ไม่ความ
อ
ต่อเนื่องเด้
ยังบ่ต่อเนื่องบ่ต่อเนื่อง
า
บ่มีเงินบ่มีคำเบิด
หวานเบิดแล้วก็เฮาทีนึงมาหากินเลย
แล้วก็บ่
อืม
หักไม้ก็เจ้าบ่มีเงินเขาเอามาให้บ่มีเงินก็เขาบ่มาให้
อืม แต่
ถ้า
เจ้าก็อยู่
ว่าค่าเอามาห่มใหม่เราเอาเงินมาให้นี่ไปเอาว่านเอาหยัง
นี่ใครแน่เลยเห็นบ่ใครแน่เลย
มาไคแน่แล้วเนาะ
ใครนั่นคือ
ใครแน่เลยลูกได้
อื
ยังไปมาหา
นั่งได้
ม
หมออ่ะ
ฉันก็หมูบคานหมูบคานอยู่เลย
โอ้แต่ก่อนอยู่ได้ดอกเสีย
อยู่บ่ได้ดอกกับเจ้าสิวะ
อื
นั่งบ่เฮงเงียบ
ม โด
ไอ้เขานั่งอะไรเป็นยังบ่
ย
มาประชุมมามันคันมัน
อืม
ไอ้ไม่ได้เป็นน้ำออกมาเป็นน้ำนองมาทะเลคันอะไรกว่า
อืม
คุกอย่างเงี้ยนะ
โดยโดยโดย
กับหมดน้อยมันจะกินโอ้โห
คันงาคันคันแล้วก็ให้คือแจกคันดิ
ใครก็ห่วย
อืม
นี่ยังตีนใส่
ม่วนอะไรคันกับคุณคันนี่
ผู้ใหญ่
คันคันก็มีเจ้า
มีแต่น้ำนองออก เธอก็สลับปรีเอาอีกเหนียว
อืม โดยโดย
เธอก็นอนเธอนอนอีกเดี๋ยวโอ้ยทรมานเลยครับคือโลกเองเด้คือว่าบาปของกูเองเด้ว่ะ ก็บาปกันทำทนองกันวิทย์ไปบ้าเถอะ
ยันแบบมีบาปมีกรรมบ่ว่าจม
แล้วช่วย
อืม
ยอมแล้วบาปเวรกรรมแล้ว
ยอมบาปยอมกรรมแล้ว
บ้าง
เช่ากันเช่าอะไรก็
โดย
ฮะ
เมื่อที่ผูกใครบอกคนแดง
อืม
คอยว่ามื้ออื่นนี่สิผูกแขนชูดควันเอาจะว่าสิเช้าหวะไก่ดำโตดำใด
อื ม
แล้วอย่ารอเบิ้งเหรอ
ว่า
โดยผูกแขนให้อ้ายเพิ่นนี่บ่
ผูกแขนให้อ้ายว่าผูกให้ค่อยแน่แขนแล้วค่อยว่ามื้ออื่นกูจะไป
เออ
อ๋อ
หา ช่องชำคนมาผูกให้
เธอปีลูกแขนเนาะ
ยันว่าเช้า
โดย
ว่าเธอคนโอ้
คิดไปหลายแนวหลายอย่างนะบ่าวเอ้ย
เช่ากับแม่เนาะ
โดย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 
คิดเกินมาคะแนน
จะเป็นเลยได้ใช่
อื
คิด
ไหม
คิดว่าแนว
ม
เฮ็ดอะไรจะคิดเลย
แต่ว่าสรุปแล้วตัวที่ไปรักษานี่สมมุติว่าสิไปอยู่บ่หรือบ่ไปบ่
เฮา บ่ว่าบ่สิเทียบกันนะบ่ไหวดีกว่ามันไปยากมายาก
บ่ไป <chuckles>
ไปบ่ไหวแล
ช่อ
เพิ่นบ่
้ว
เดียว
ไป
จักไผสิพาไป
ช่อเหี่ยวกับปานนั้นนะ
อืม
คันว่าผู้เอื้อยนี่ก็
ถ้าสิไปนี่ก็บ่มีคนไปนำเลาบ่
เออไม่ค่อยเจ้า
โอ
บ่มีคือค่อย
ใครจะไปแบบ
้
นี่ก็ยากลูกน้อย
แม่ไปอยู่คนเดียว
เพราะมันต้องข้ามไปประมาณถ้ารักษาเพื่อสิหายประมาณ10มื้อหรือ10กว่ามื้อพู้นใดเพิ่นว่า
โอ้
ฮะ
โอ้
อืม
เออต้องนอนรักษาอยู่พู้น
นะ
ฮะไปเชียร์เผาต้องช้าบัด
เอ
ไผสิเผา
คอย
โอ้ยอู้อ่างแล้วตายแล้ว
อ
โอ้ย คันมีผู้เอาลูกน้อย
คอยกันไปบ่ได้
ค่อยไปค่อยพาน้องไปแล้ว
ไปบ่ได้
อื
ให้เช่า
ไป
แม่ก็บ่มีขา
ม
ไปมันยาก
บัดแม่ก็สิไปนำบ่ได้เนาะ
แม่ก็ไป
ไม่ก็เจ้า
เจ้าก็คาลูกน้อยบ่
นำบ่ได้ มีลูกน้อย
โอ้
เราลูกคือแต่แน่ก็
หันแน่อยู่ฮะ
คือดื้
บ่มีไผไปนำเลาเนาะ
อยากจะยาก คือว่า ทอที่กับนันไปใช้กันยากลูกตารางนี่คือมัดแล้ว
อื ม
ถ้าแต่มันนี่ลูกตารางได้เนี่ยค่อยก็ยากไป
อืม
หากก็อันหมอรักษาอยู่บ้านเรานี่ก็แบบ
เขาบอกคนแรกว่าอาทิตย์มาถึงเดี๋ยวมันล่างมายังเด้อเพิ่นบอกฮูควัน
เมื่อวาน
อืม
หา
เมื่อวาน
ฮูควันฮะว่า ให้เจ้ามาแบบว่า
มาเบิ่งให้
ประจักที่ก็แม่ยังก็แม่นฮะว่าเบิ่งเฮาจะบ่อาทิตย์เทื่อนึงฮะว่า
อืมผู้ที่แบบว่าอันนั้นน่ะมันถ้าว่ามันไข้ขึ้นน่ะแบบว่า
ยาย
เออ
ถ้าสมมุติว่ามันเพิ่นรักษาเซาหั้นนะแต่ว่าแบบว่าเอาแบบหมอเก่งๆนี่โลดน่ะมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มาเก่ง
มีแล้วเงินบ่มีให้เพิ่
คือบอก
อืม
นเก่งก็เอาเงิน
ตัวพูดเนี่ยตัวแบบเงิน
ว่า
เว้านำเงินนี่
จะทุ่มเทใส่ได้
นั่นแหละเงินคำน่ะประมาณ
แหละทุ่มเท
เอาแล้ว
เท่าใดสมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากถามมานี่นะ
แต่เด้อ
สมมุติว่ารักษาอยู่เรือนก็อย่าเถาะแต่มันเซานี่นะ
โอ้ยมันก็สิหลายเติบหั้นแหละมันก็สิหลายเติบพู้นแหละเนาะ เป็นขนาดนี้เลย
อืม แม่น
มันเป็นขนาดนั้น
คันพวกลูกพวกน้องบ่มาช่วยนี่ ว่าสิบ่ไหวแต่ก่อนพู้นแหละ
อื
บ่วิดแหละ
ม โดย
ลงแต่แพ้ใช่ไหมไปโอ้
อันนี้ก็ยังว่าโอ้ยบ่ได้เจ็บปานใดก็ไปได้แต่ละมื้อก็ถามไผแน่
อืมมีแต่ อันเฮ็ดหยังนี่นะตอนนี้น่ะ คือแบบว่าอันโตที่เอามาปัวเลานี่หากไม้ต้ม
ว่าว่าน
หักไม้ต้ม
กินกินบ่
ว่าน
หวานหักไม้ต้ม
วาด
ว่าน
หวาน
ว่านว่าน
เอาไผมาเบิ่งเขาก็ว่ากินหวานกินหักไม้
วาด
อื
พื้นเมืองลาวเฮา
ม
ว่ามันคือวาดนะ
เอาวานต้มเหรอ
โอ้ยบ่อยาก
ต้มซดน้ำร้อนพร้อม
สดน้ำ
แล้ว
แม่น
ฮ้อนพร้อมห่มพร้อม
ก็ห่มพร้อม อื
ฮ้อนแหละ
ม
โอ้ยบ่อยากให้ลูกเขาไปเบิ่ง บ่นับเพิ่นอยู่ไผอีก
อื
โอ้ยน้ำมันก็แฉะต้ลาด
โอ ย
ม
นะแค่แต่ละให้นะ
ความพยายามอยากเฉามีแต่น้ำหมดแถวนั้นแล้วก็มี
มีแต่น้ำเบิด
อ๋
กองไฟมีแต่หวานมี
น้ำใส่เปลือกนาทีโอ้
อ
แต่ยา
คู่คู่บ่พออ่ะ น้ำใส่เปลือกดิน้ำเอา
ชื่อทานว่าชื่อทานวัน
ชื่อถ่านมา
ชื่อวัน
โดย
ห่ม
ชื่อทานพบหรือ
ติดถ่านไว้แล้วถ่านกับพนักไฟไว้ตลอดเราต้มน้ำร้อนไว้ห่ม มันกินน้ำร้อนน้ำน้ำอาบน้ำ
อื ม หากผู้หมอเพิ่นมารักษาน่ะเพิ่นว่าสิเซาบ่รักษาเซาบ่เพิ่นว่า
มันจะ ใช้เวลาเพิ่งเติบ
ใช้เวลาเฮิงเติบ
เพิ่นเว้าหาใช้เวลา
เป็นหลายปีเนาะมันคือหากแรกมันเป็นคือมีชักสิบก็10
เออ
ปี10 ปีแล้วมันก็
มันก็จะใช้เวลานานเติบอะไร
พอไปเรื่อยๆอะไรเพิ่นว่า
อื
เพิ่นว่า
สิชับปุ๊บแล้วก็บ่มีดอกเพิ่นว่า
ม
ใช้เวลาเขาเป็นเฮิงเลยเด้เขาเป็นแบบว่า
หากข้าพเจ้าว่า ใครแน่
ไข้ไข้แน่เนาะ
ใคร ที่ว่าได้กะ
อื ม
จะใคร
ข้าพเจ้าในตาข้าพเจ้าใครแน่
เขาก็ใครแน่แต่ว่าโอ้อยู่ได้บ่อยู่ให้โอ้
เลือดยางก็มีฮะ
เราตามเราเบิ่งในตาก็คือคล้ายๆอยู่
ออกตลอด
อื
อยู่บ่ได้นั่งบ่ได้ดอกมื้อนั่งได้
ม
โอ้ยนั่งน้ำมัน
ก็ได้บ่นั่งบ่ได้ก็บ่ได้
ลูกบ่ได้ดอก
โดย
เป็นเราคิดว่า
ก่อนมีการให้แต่ก่อน
นี่แต่ให้แล้วคานอยู่กองก็กองก้อย
อื ม
ไปบ่ได้เนาะหมู่วันไปนี่บ่ได้หมู่ไม่ไปเที่ยวก็ไป
ยับอ้อมหำ
อืมอันนั้นนี่ล่ะบักล่ะอีนางอันขนมนมน่ะแกะเพิ่นกินโลดเด้อ
อยู่แต่บ่นอน
เดี๋ยวมาให้เจ้า
โดยยัง
นอน
หั่นแหละเออ
กินลูก
แกะ
ยังกินโดยไป
กินโลด <laughs> เออ
ลูกแบบให้ลานดอกไม่ลูกลานกินเบิด
หลาน
เวลาตีนเวลาก็
มิตรลานแหละ
<laughs> เออโดยโดยโดย
ลูกเรียนลูกได้ลูกเรียนน่ะลูก
อืมอ่ะสบายดีล่ะ
สวัสดี
มาแต่ไสน่ะอันนี้บ่ลูกสาวล่ะบ่
ชักเครื่อง
แม่แล้ว
แม่ ลูกชายรักเลย
อ๋อมานั่งพี่โลดหามานั่งพี่
มาพี่ดิ
มานั่งมานั่งสิ
นั่ง
เออ
อยากมา
มาแต่ชักเครื่อง
ยัง
โดยมาแต่ไสน่ะ
ไปซักเครื่อง
แต่คือ
อายุจักปีแล้วนี่
14
อืมเข้าโรงเรียนมหยังล่ะ
ม.5
ป.5
แม่บอก
ให้ทันฮอดปยังฮอดมอยู่
ยัง
ยังเหรอ
เออ
ฮักกับเข้าวังใดนี่
โดย อ่ะบ่ได้เข้าบ่มื้อนี้
พัก
พัก
อืมเพิ่นพักสงกรานต์บ่
เพิ่นพัก
แม่
อา
โดย
หมดนี้นี่แหละครบบ่เห็น
โดย เออๆๆๆ
เอกนี่เนาะไม่ได้ไหนนี่
ผ้าเอาผ้าเอา
โดย อืมจะมื้อใดเข้าอีกล่ะ
เขาสรุป
วันจันทร์นี่ก็ไปเซ็งอยู่หลักสาม
เซ็ง
โดย
โอ้เซ็งจบแล้วบ่บัดนี้
โดย
อ่าปิดแล้วเนาะเซ็งประเภทที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย
จบสั้นนะ
อืม
พี่หน้าก็ไปลักชามแล
เออ้ไปมแล้วบัดนี้
ว
งอ
เนาะ
คันมีเงินก็ได้ไป
คืองอจ้างแล้วบาทรถล้างแล้วสิจ้างรถ
อื
บ่มีเงินแล้วก็บ่ได้ไปบ่าว
ม
เงินที่จ้างรถบ่ล้างบัด
เอ้ย
อืมเซ็งนี่ก็ได้เสียเงินเสียคำอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย
เสียแล
เสียแล้ว
้ว
อืม
ค่ารถสิไปเอาค่ารถ 50แล้วก็ให้
หมด
อืม
หยังวะ
มา
จักหยังนี่แหละ
กระเทิมมาสิ
ค่าเทอมก็50
อืมแสนหนึ่งแหละ
โดย
ค่ารถกับค่าเทอม
แล้วก็เขาไปเซ็งอีกบางอันก็เซ็งบ่ได้ก็ได้เสียเงิน
อื
จ้าง
ม
มีก็ฮ้อน
โดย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  พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้อีหล่ามีแล้วเงินไปเซ็ง ยังบ่มีเฮ็ดได้ได้ซะบัดนี้
บ่มีคอน้ำเอื้อย คอน้ำเอื้อยว่าเอื้อยให้เฮาได้เด้อเงินเอื้อยมีเงินช่องพันกีบลาไปซื้อขนม
<laughs> เอ
มันก็นำมาก่อน
แล้ว
อ
ก็เงียบใส่
ท่านไม่เท่ามีเงินบอก
<laughs>
จกบังเห็นช่องพันก็จกเอาไปเลย
อ่า
มีเงิน
แล้วพวกนี้ก็อยากกินขนมก็เจ้าใหญ่แล้วเจ้าอยากกินแล้วอดเอาแล้วก็ยา
อ๋อ อันได้ขนมแล้วบ่าวซื้อมาให้เด้อนั่นแหละปันกันกิน
กัน
ขอบใจ
เออ โดยโดยอีหล่าอยากเป็นหยังบัดจบมา
บอกนะ
ครูเป็นอาจารย์บ่ไหมบ่เป็นยัง
หึ หึ
คือมึงบอกเขาแล้วว่าจะเป็นครูว่ะ
เป็นหมอ
อยากเป็นหมอโอ้บ่ย้านเข็มบ่เป็นหมอ โอ
ช่วยเหลือประชาชน
โดย
้ โดยอยากปัวบ่มาปัวอ้ายนี่เด้อเป็นหมอก็ได้
เป็นมาเขาว่าเฮียนเก่งเดลินเด้อมาปัวอายมึงนะกูลำบากเด
เออ้แม่น
ว่ะ ลำบากแห
อยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะโอโก้โอโก้อยู่
อยู่จังซี่ตลอดคือช้างคือม้านี่อยู่
<laughs> อื
เดี๋ยวเป็นหมอแล้วมาปัวมันเด้อบอก
ม
นั่ง
เขาก็นอนกินนั่งกินก็
อืม
กินข้าวก็นอนกิน
นอน
นอนนี่กี่ข่าวก็ดี
อื
กินข้าวก็นอนกินนี่ชีละ
แบบนี้
ม โดย แต่ก็เอ้าเบิ่งไปก่อนซะเนาะสรุปแล้วก็พี่น้องเอ้ย
แม่ความ
ถ้ามันยังบ่ไข้บ่เซาก็จั่งว่ากันเนาะ
ไปก็ไปบ่ได้
อืม
บ่แม่นว่าสิอยากไปบ่ยาเอ้ยอยากไปไปบ่ได้อีหลีหรอ
อืม
โอ้ยไปยังไปแล้วอยู่บ่ได้ไปก็บ่ติก็
โดย
คันว่าบ่ยากยังว่าโชมไป
ตัวเองก็มียามหมู่เว้าหมู่ไปหาหมู่หมู่คู่หมู่เฮาไปคุดโชว์เนาะหมู่น่าเกลียดกับแม่นเนาะ
อื
หมู่ว่าโอ้ไปโลไปหาโชว์นั่นไปหาติดนั่นติดนี่ยังติดหมู่ติดเฮาหมู่ยัง
ม
กันอายก็ปานนี้
หมู่ติด อายกับแม่น
มีแต่ก็ซั้นแหละเราสิเอาเงินไว้ให้แหละเงินผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็ ให้หมอนำบัดมาซักยาวิตามินนำเด้อ
แม่เจ้า
เลาขาดเลือดขาดยาง แล้วก็ ซื้อยาวิตามินกินนำหั้นแหละอันตัวหะ
เออให้เพิ่นเอามาอะไรเพิ่นว่าจะมายาเอามายา
อา
กินนำนี่เด้อบ่ว่า
ขาดเลือดขาด
อืม
ขาดเลือดยาวิตามินนำยาบำรุงนำ
ยาง ชักมื้อนั้นก็เห็นบ่ใช่เลยชักไปมีเลือดมี
อืม
ให้มันคือแนวเนี่ยเฮ้ยคือแบบ
ยางฉันเอาโกย จนหมด
ข้าวมันข้าวเรือเฮ้ยมัน เป็นวินห่วงบ่เลย
อื
ก้มแล้วยังลม
ม
คุกหม้อใช่
เลือดจางเลย
โดยโดย
คุกหม้อชักเจอ
เลือดออกตลอดเนาะผมยิงเป็นมันยิงก็
อืม
ออกชูไปตายบ่มันยังเป็นเดือน
อืม
นี่คือมึงออกโอ้ยบ่ยิงแล้วว่ะ
อืม
ออกมันออกนอกออนไลน์ใช่
หมากไม้หมากตอกก็กินบ่ได้บ่เพิ่นบอก
ได้
กินได้แล้วผม
อ๋อกินได้อยู่
มันลุงหมอ
ผมหมักไม้หมักเกี้ยงแอปเปิ้ลกินได้อยู่
เออ โดยเอ้า เราก็ยังบ่รู้ว่ากินหยังได้แหน่มื้อหน้าแล้วเราสิซื้อหมากไม้มาฝากเนาะ
กินได้ตัวนี้ฮะ หากคือว่าแหละบ่มีเงินบ่มีคำไป
แต่ทำ มันลุงนะ ว่านี่ก็ได้ลูกชายซื้อมาให้ก็จักหน่อยเชี่ย
อืม
ชี้
หน่อยแหละ
อื
หน่วย
ม
เอาลูกหลานอีก
ลูกหลานกับพาผู้ละเพื่องให้
พระจะป้าจะก็บ่เลยป้าเรียนกับลูกหลานกินน้ำจะให้กินเองแล้วก็คือ
อืมๆๆๆ
กินแต่คนโชว์ลูกหลานอีกมันให้จะ
บ่ลานบัดบ่ได้กินน้ำ
โด
กิน
ย
บ่าวเอ้ย
อย่างนี้
<coughs>
นี่หำ
กินกับลูกหลานบ่ได้กินกับพ่อบ่
ดูดิ
อืม
คัก
นั่งดีๆล่ะ
นั่งดีๆล่ะ
อ้าวบัดนี้อันดาบ่าวสิเอาเงินให้เจ้าอีหล่าชื่อหยังเกาะว่า
หับมา ชื่อนางลิน
ชื่อนางลินเนาะ
โรงเรียน
ดาบ่าวสิเอาเงินให้เจ้าไปเรียน ไปเสังเจ้าหั้นเด้อ
เอามานัง
100,000เอาล่ะเอ้า
นบมาดูเจอ
เก็บไว้
โดย
ไปเชงเก็บไว้
มือจันมลิน
โดย เอ้า ตัวนี้ เราสิเอาไว้ให้เอื้อยเก็บไว้แล้วก็ให้ อัน ใบจ่ายค่า หมอค่ายาเพิ่นหั้นแหละค่าหวานค่า นั่นเพิ่นแหละเด้อไปให้เพิ่นมาซักยาวิตามินให้เลาแหน่เอ้า2
โดย
ล้านกีบเอาเอื้อยเอา
โดย
โดยเป็นเงินของ
ขอบใจ ขอบใจขอบใจ
เอื้อย เดี๋ยวเด้อเราสิอ่านชื่อเพิ่นเอื้อย
โดย
มาลีเนาะ มาลีวันอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็เป็นเงินของป้ามะลิ พร้อมเนาะเพิ่นสองท่านเพิ่นฝากให้
โดย
เอื้อยอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อเด้อ
โอ้ยพรให้เพิ่นโชคดี ปีใหม่นี่ให้เพิ่นร่ำให้เพิ่นรวยสาธุให้เพิ่นมาอันนั้นแหละเบิ่งแยงนั่นลูกหลานนี่แหละทุกข์ยากแท้
โดย โดย
สาธุให้มันให้ยืนเด้อ
โดย โดยโดย เอ้านี่แหละก็เดี๋ยวเราสิขอตัวเมื่อก่อนซะบัดนี้เนาะจั่งใดก็เราสิแวะมาเบิ่งเรื่อยๆเนาะถ้าว่ามันไข้มันเซาขึ้นแล้วก็
มุกขอบใจก็มุกขอบใจ โดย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  โดย
ซักหืดซักยาไปนำ
จะมาเช่าเชกับโอ้ยมีแฮงแหละ
อื ม โดยโดย เอาเป็นว่าสรุปก็เพิ่นยังบ่อยากบ่กล้าไปไสแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น
บ่กล้าบ่กล้า
ไปก็ไปบ่มีผู้ไปนำเพิ่นอีก
บ่มีผู้ไปแบบ
เลาไปผู้เดียว
บ่มีผู้ยอมบ่มีผู้ ดูแลอีก
ผู้เบิ่งแยงเพราะว่าเลาตัวคนเดียวมีแต่แม่
บ่เบิ่งแยง
แม่
อันนี้เพิ่นมีลูกน้อย
แม่ผัด
ว่าเอื้อยเพิ่นมีลูกน้อย
ขาขาดซ้ำเนาะเอื้อยก็มีลูกน้อย
ทรมาน ไปใช้ได้
โดยคำว่ามันเซานี่ก็ดีสาธุนำแหละเนาะถ้าเซาแบบเป็นหมอนี่ก็
สาธุสาธุคันดี
มีแต่เอาว่านเอาน้ำมาห่มเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ข้าวเที่ยงมื้อนี้
ยัง
ยังแล้ว
ทันได้กินซ้ำโอ
ยังไม่ได้กิน้เลย
ยังบ่ได้กิน
นั่นแหละอันนั้นก็ ไปซื้อแนวมากินนำแหน่ก็ได้เด้อมีอยู่บ่ร้านค้าแถวบ้านนี่เพิ่นขาย
ต้มปลาหรือต้มปลา
โอ้ยชื่อปลาตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่งเลยต้มหาสิพากันกินไอ้นั่นแหละปลา
มีแนวกินแล้ว
ได้เลยไปกินปลามา
นิลน้อยตัวหนึ่ง
โด
ว่าสิกินแต่เช้าว่าย่าบ่กินว่าถ้ากินตั้ง
ย
โอ้ตาตะเป็นดี
เว้นอดเอา
อดเอาจนเว้นโอ
<laughs> โดย้ อดเอาว่ะ
โดย เอาซะเมื่อก่อนเด้อแม่เอ้ยเด้อบัดนี้เด้ออ้ายเด้อเซาไวๆเด้อ
ลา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 
เดี๋ยวสิแวะมาเยี่ยมใหม่
ขอบมกขอบใจขอบมกขอบใจ
โดย
ดีมีแฮง
<laughs> เจ้าเอาไปห่มพักไม้ต่อซะ <laughs> เอาไม้มาให้เฮาแหน่
ไปแล้วทานกันก็ค่ะ
ก็ก็จี
โดย
ท่านก็
ใจลูกขอบใจ
<laughs> มันครับมันก็มันร้อนนี่แหละเนาะอากาศร้อนน่ะสิไคแน่
ว่าห้อนอะไรมันมาเถอะโอ้ยอยู่ได้แล้ว
ฮ้อนตะขี้แห้งกระเต็กฮ้อน
ฮอนยิ่งนั่นท่านได้ฮอนที
ฉันหนาวก็แห้งกระ
นี่ลายน้ำ
หนาวหลายก็บ่ได้
หนาวหลาย
หนาวอะไร
อีกเนาะ
ก็บ่ได้
คิดอีก
พอดีพอดีใครแน่
ว่า จะราคาขึ้นมันอยู่ได้มันมัดได้ก็ตัวหนาวโอ้ย
นอนแล้วก็อาบน้ำมืออาบน้ำก็ดี
โด
นั่นได้ก็ได้ฮะ
ย
คิดไปทุกอย่างเลย
ท่านก็ได้
ฉันบอน ลูกมาช่วยใช้ได้ใช่ปะเนี่ยทรมาน
โดยก็นั่นแหละพอดีใช้ได้เบิดแล้วก็ตัวนี้ก็ปะไว้นะรักษาเราเนาะ
อืมก็จะ
โดยเอาซะเดี๋ยวมื้อหน้าสิแวะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
โดยเช้าไวๆอ้ายเอ้ย
เลยดิ
โดย <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เงินบ่เตียงมามอบให้ 7,000 แต่ก่อนหั้นแล้วก็มาทั่งน้ำเนาะ หรือว่าเปิด ใส่ไดเลยนี่เนาะไดปุ่มนี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นหาก็มาเจาะนี่แต่เบิ่งน้ำยังขุ่นๆอยู่ แต่ก่อนเราก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่แบบโยกเอาตักเอาน้ำหนองเอาหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่บัดนี้เราก็ เพราะว่าต้องใช้น้ำหลายเราอาบน้ำเนาะแต่ละมื้อก็หลายพี่น้องเอ้ยน้ำห่มน้ำอาบ วันนี้เราก็ <laughs> ตัดสินใจเจาะน้ำเฉยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เป็นหยังก็ เงินของผู้ใหญ่เพิ่นมาเพิ่มอีกมื้อนี้ก็2 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยพอได้ให้เราต่อหืดต่อยาไปอีกเนาะ สรุปแล้วเราก็ บ่ไปพี่น้องเอ้ยไปรักษาหรือว่า ไปโรงหมอก็เพราะว่า เรามันบ่มีผู้ไปนำ แล้วก็ว่ารักษาหมอรากไม้นี่ก็พื้นบ้านนี่เพิ่น เราก็ว่ามันไคอยู่ขอแต่ว่าได้ต่อยาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บางหั้นที่แบบหยุดชะงักก็เราอันน่ะขาด ขาดแบบว่าเงินไปต่อเอารากไม้เอาว่านมาห่มหั้นนะพี่น้องเอ้ย ห่มน้ำร้อนนำเนาะแบบว่าให้เชื้อมันตายหั้นแหละ แต่ก็เอ้าจั่งใดก็ <coughs> พยายามเอาใจสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิแจ้งทางผู้ใหญ่เพิ่นไปเนาะทางแม่น้อยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็ได้ติดต่อประสานงานทางฝั่งไทยแหละ เพราะว่าทางนั้นพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ทางนี้เดินเรื่องแล้วก็ข้ามไปได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลาก็ยังบ่อยากไปนะยังบ่มีผู้ไปนำเลาแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เลาก็อยากรักษาเบิ่งบัดซี้ก่อนเลาว่าเนาะก็เอ้าบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งก่อนเนาะถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเลาตัดสินใจไปก็จั่งสิประสานงานแล้วก็เดินเรื่องให้เลาต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งรักษาหมอพื้นบ้านพื้นเมืองเรานี่ก็ครบไปก่อนก็ว่าได้เนาะก็จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็เห็นแล้วก็อุกใจนำเลาพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้น่ะเลาไคแน่แล้ว แม่เลาย่างลงตะลุ่มตะล่างก็ได้แน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หน้าตาเลาก็สดใสขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยถือว่าน่าจะต่ออันว่านเอายาแหละเนาะบ่เตียงคิดว่าสาเหตุเนาะ เลาก็จั่งไคแน่พี่น้องแต่กี้ขาดหืดขาดยาขาดว่าน แล้วก็เลยเป็นหนักเนาะโอ้ อ้าวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยมะลิเนาะแล้วก็ ทางป้ามะลิเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยอยู่จังหวัดนนทบุรี บ่แม่นนนทบุรีเนาะพี่น้องขออภัยพี่น้องเอ้ย อยู่มีนบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะกรุงเทพมหานครเนาะ ทางป้าเพิ่นแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นเนาะและฝากเงินมาให้บ่เตียงก็รวมกันพี่น้องเอ้ยมาช่วยอ้ายเลาเนาะพอได้ซื้อหืดซื้อยา หวังว่าอ้ายเลาสิเซาสิดีขึ้นพี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกำลังใจนำกันเนาะเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเคสนี้ก็น่าช่วยเหลืออยู่เพราะว่าเพิ่นก็หนักพี่น้องเนาะเพราะว่ามันทรมานกว่าทุกข์ยากอยู่เด้อพี่น้องทุกข์ยากบ่มีข้าวกินก็ยังว่าบ่ได้เจ็บได้ปวดแต่นี่เจ็บปวดเนาะคางอยู่โอยโอยโอยหากะไคแน่นี่แหละพี่น้องเราบ่ได้คางเราบ่ได้ร้องเนาะ ก็ถือว่าดีขึ้นเอาใจช่วยนำกันพี่น้องเอ้ย ทีนี้ก็ทางนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะที่ได้ร่วมเงินร่วมคำช่วยเหลืออ้ายเพิ่นก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุเอ้ยพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน แล้วก็ที่เข้ามารับชมคลิปบ่เตียงโดยตลอดมาแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอ ตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โชคดีปีใหม่เบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะ